As I walked over London Bridge one misty morning early, I heard some fair young maiden say, Lord, spare me the life of Georgie. Go saddle me up my milk-white steed and bridle him so gaily. Then I'll ride away to the king's high court and plead for the life of Georgie. So she rode all day and she rode all night till she was wet and weary. Then combing back her long yellow hair, she pled for the life of Georgie. Then Georgie rode up and he pled for himself. He says, I never murdered any, but I stole sixteen of the king's best steeds and sold them in Romney. Then the oldest lawyer at the bar says, George, I'm
อ่ะก็ สวัสดีสมาชิกในกลุ่มทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา ทำโปรแกรม เลี่ยมกรอบพระให้ชม นะครับหลายๆท่านถามมาก็ กลัว ไม่มีพื้นฐานอะไรมานะครับกลัวทำไม่ได้กลัวอะไรเงี้ยครับนะ ตอนนี้เรามี เทคนิคใหม่นะครับนะคือทำให้ เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้นนะครับนะ ด้วยเครื่องมือ ปลั๊กอินนะครับนะที่สร้างขึ้นมาใหม่ อ่าก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเราก่อนที่เราจะ เลี่ยมกรอบพระองค์หนึ่งเนี่ยขั้นตอนกับมีขั้นตอนการทำยังไงนะครับนะเมื่อก่อนนี่ก็คือนะครับ เราได้รูปพระมาแล้วนะครับเราก็จะ มาดาบเส้นนะครับตามหยักขอบพระอย่างนี้นะครับนะ อ่านี่ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อน ครับเนี่ยพระไปยังไงเราก็ต้องมาวาดเส้นดาบเส้นตามพระอย่างนี้นะครับ นะครับ เห็นนะครับก็คือค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับนะ ครับ ครับ แต่ตอนนี้เรามีเทคนิคใหม่นะครับนะเราจะไม่ได้ทำ ขั้นตอนนี้แล้วนะครับนะแค่เราเอารูปพระเข้าไปเนี่ย เราสามารถได้เส้นมาใช้ได้เลยนะครับนะ ง่ายมากนะครับมือใหม่นี่ยิ่งสบายเลยนะครับนะ อ่ะอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวนะครับเมื่อจากเทคนิคเก่าเนี่ยก็คือเราต้องมานั่งดับนั่งวาดเส้นนี้คราวนี้เรามาดูเทคนิคใหม่นะครับนะ อันนี้คือ อ่านี่คืองาน งาน master งานจริงนะครับนะครับ อันนี้คืองานที่ผมแปลง แปลง แปลงไฟล์แล้ว แปลงอ่ารูปภาพแล้ว เพื่อที่จะ ให้ได้เส้นมาโดยที่เราไม่ต้อง draft เหมือนที่ตอนแรกที่ผมทำให้ดูตะกี้นะครับนะ อันนี้เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขอ ผมทำไว้แล้วนะครับนะ ส่วนถ้าใครอยากจะได้เทคนิคนี้ใครที่เป็นช่างอยู่แล้ว อยากจะได้เทคนิคนี้ไปใช้ก็ลอง ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะอันนี้เรา อ่ะผมก็จะพูดเห็นไหมครับว่าเราก็ได้เส้นมาใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดเหมือนตอนแรกที่ผมทำให้ดูนะ อ่าครับผม อันนี้เราก็ ก็คือเส้น อ่านี่ก็คือ บล็อกตัวผู้นะครับนะ อ่า ถ้าเราจะทำบล็อกตัวเมียเราก็ นะครับ ทำ นะครับ เราก็จะได้ ได้แกนได้แกนนะครับนะ อ่า สี สีเขียวก็คืออ่าอันนี้เป็นสีแดงแล้วกันเป็นแกนกลางนะครับนะ อันนี้ก็คือบล็อกนะครับ บล็อก ตัวผู้เรานะครับ อ่ะเดี๋ยวแยกกันนี้ไว้ก่อนดีกว่า หลายๆบางคนก็ทำถนัดทำซ้อนๆกันไปเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด ถนัดใครถนัดมันนะครับนะ อ่ะแต่ผมก็เอาออกมาไว้ข้างนอกดีกว่าทำแค่บล็อกดีกว่า คืออยากจะให้เห็นภาพว่า แค่ทำบล็อกเนี่ยมันแค่เรากดคลิกเดียวเนี่ยเราสามารถได้บล็อกมาใช้งานได้เลยนะครับ โดยเครื่องมือ plugin นะครับนะอ่ะนะครับเครื่องมือ plugin ที่ทำสามารถทำขึ้นเองได้ทำใช้เองได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจก็อยากจะให้ ผมทำให้ก็ ทักมานะครับนะ คุ้มค่ามากนะครับ แค่ท่านมีเครื่องมือไม่กี่ตัวเนี่ย หากินได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ครับ ง่ายแล้วก็ เร็วนะครับนะครับ อ่ะอันนี้เนี่ยผมก็แค่คลิก เครื่องมือที่ผมทำขึ้นมาใหม่เครื่องมือ plugin นะครับนะ ปั๊บ อ่านะครับแค่นี้เราก็จะได้ เห็นไหมครับ ขยายเส้นออกไปช่องไฟให้เราเรียบร้อยเลย ครับอ่าอันนี้เราก็มาจะปรับแต่งใหม่หน่อยก็ได้ พอดีวางตำแหน่งไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้บล็อกตัวตัวผู้ตัวเมียแล้วพร้อมกับรูรูลมนะครับนะแค่กดแค่คลิกเดียวนะครับนะ ง่ายมากนะครับมือใหม่ก็ทำได้สบายเลยนะครับ อ่าจากนั้นเราก็จะมา อ่าทำ ทำแกนกลางนะครับ จริงๆ อ่ะยังไม่ได้เบรกนะครับ จริงๆเราจะทำเครื่องมือแบบทางลัดมาใช้ทำปลั๊กอินมาใช้ก็ได้นะครับนะ ครับอ่า แค่เรากด อ่าอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันอันนี้ปลั๊กอินอ่าเดี๋ยวอันนี้ผมทำมาเพิ่งทำมาไม่กี่ตัวนะครับนะ อ่ะอันนี้ผมก็จะขยายช่องไฟออกไปอีก สองจุดเจ็ด ขอบอันนี้คือขอบหลังจากที่เราตัดเห็นไหมครับแค่กดคลิกเดียวนะครับเครื่องมือเนี่ยทำผมทำไว้แค่สามตัวครับนะกำลังจะเดี๋ยวมีเวลาก็จะทำเพิ่ม แล้วก็จะเอา มาแชร์ให้ ดูนะครับนะ อ่ะจากนั้นเราก็ อืมจากนั้นก็เอาหูมาใส่เลยชอบหูไหนก็ครับไฟล์หูก็ เตรียมไว้ให้ทุกอย่างแล้วอันนี้หูนี้สำหรับ เอาไว้สำหรับแทงบัวนะครับนะ บัวกีบบัวตูมบัวบานนั่นแล้วแต่ใครจะเลือกไปนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะเข้ามาลองเลี่ยมลองทำโปรแกรมดูได้ครับ ง่ายมากครับ ครับ อ พอดีผมไอ้ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ทำปลั๊กอินมาแต่ก็เลยก็ทำคลิปให้ สมาชิกดูก่อนนะครับนะ อ่าครับแค่นี้เราก็ เห็นไหมครับว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับนะ ครับแค่แค่นี้เราก็จะได้แกนกลางละ แกนกลางกับบล็อกเห็นไหมครับ อ่าครับงานมันมี สองชิ้นสามชิ้นก็ก๊อปปี้ไปเลยครับรุ่นเดียวกันนะ ตัดทีเดียวพร้อมกันไปเลย อ่าครับแค่นี้ เราก็จะได้งานใช้ละแค่คลิกไม่กี่ครั้งเองนะครับ อ่ะคราวนี้ถ้าเราจะมาทำงานหน้ากากนะครับ หน้ากากก็ทำผมก็ทำอ่า ทำปลั๊กอินไว้แล้วนะครับนะแค่เรากดคลิกเดียวเนี่ยก็เราก็จะได้เส้นมา ให้งานวิ่งทำงานหน้ากากแล้ว นี่ไอตัวนี้ก็คือสำหรับงานหน้ากากเห็นไหมครับ คลิกแค่ครั้งเดียวเนี่ยสามารถ ได้เส้นมาทำหน้ากากเลย นะครับอ่ะคราวนี้หน้ากากก็ไม่ยากนะครับ ปึ๊บทำลายไว้อ่าให้มันวิ่งเลยนะครับ อ่า ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับแค่เรากดคลิกเดียวนะครับเราก็จะได้ลายมาทำงานหน้ากากแล้วเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ท่านใดที่สนใจนะครับเครื่องเลเซอร์ เข้ามาดูก่อนได้นะครับนะก่อนตัดสินใจ มีโปรแกรมใหม่มีขั้นตอนเทคนิคใหม่ๆเข้ามาทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะครับนะผมสอนเราจนเป็นนะครับ ขอบคุณครับ